เอาละครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับวันนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมมาเล่นรถพ่วงนะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปขนดินกันนะครับผมแล้วก็ไปส่งที่หน้างานนะครับก็คือหน้างานที่เราจะไปเทวันนี้นี่คือแบบว่ามันแคบมากๆเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวจะแคบแค่ไหนนะครับผมก็รอติดตามแล้วกันนะฮะวันนี้ก็มากับทีมงานนะครับอันนี้รถเสียเกมนะครับเขาจะขับคันนี้นะก็มีน้องคนนึงนะครับเขาฝากมาเล่นนะฮะรถคันนี้หล่อมากเลยนะครับ แล้วก็เสียปาล์มนะครับผมมากับฟูโซคู่ใจเลยครับนี่เลยฮะศักดิ์ชัยลานปาล์มนี่ครับผมส่วนเราก็มากับวิกเตอร์นะครับผมแม่ โอ้เป็นไงทุกคนอย่างหล่อนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปขนดินกันนะฮะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปโหลดดินก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้จะเป็นการใช้ไซโลนะครับในการโหลดดินนะฮะเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ทันใจ ไป
ครับผม
โหในบรรดารถพ่วงนี่คือแบบรถเราท่อลั่นสุดครับนี่เห็นไหม
อย่างดังสุดแล้วด้วยนะทุกคนนะรถไป
บอกแล้วไปทำท่อมาครับไปทำท่อมานะฮะ
เลยไปมาเลย
เจ็ด แต่สามชาติลั่นจัดอะ
สามเก้าเฟี้ยวอยู่แล้วครับ
นี่หน้างานเราก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรมากมายนะครับนี่เลยครับก็เดี๋ยวเราต้องถอยเข้าไปเทนะฮะซึ่งแบบ มันแคบมากๆเลยนะฮะตรงนี้โหต้องทำใจครับขับรถพ่วง เฮ้ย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 
โอ้แหลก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 
ไอ้ปาล์มสร้างคอนเทนต์ว่ะไอ้ปาล์มสร้างคอนเทนต์อีกแล้ว
วันนี้ทำไมมันแหลกจังวะ
มันแหลกเลยพี่มันแหลกมากเลยเมื่อกี้
ไอ้ปาล์มสร้างคอนเทนต์เว้ยเมื่อกี้ไอ้ปาล์มสร้างคอนเทนต์เฉยเลย
ใช่วันนี้เหมือนมันแหลกแหลกนิดหน่อย โอ้ยแต่วันนี้มันแหลกจริงนะพี่
เอาชิบหายแล้ว
แบบเนี้ย
เหมือนดีซีอะ
ไฟเลี้ยวขาด เฮ้ยไฟเลี้ยวขาดว่ะไฟเลี้ยวท้ายขาด น้ำไส้แล้ว
ไม่ขาดนะพี่ไฟเดียวพี่ก็ติดปกตินะ
ไม่ไฟเลี้ยวไอ้ตรงท้ายมันขาดนะโอ้ยชนต้นไม้ไม่ใช่เสาไฟ เนี่ยมันขาดนะมันไม่ติดอ่ะเอ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปซ่อมแล้วกันนะฮะ
เอ้ยไหลบากบางปามแล้วทุกคน
ไปครับทุกคนเฮ้ย บลอปานใดแต่กระคับวิกเตอร์นะ
เอาผมขับล็อกกี้นะ
ไม่หรอกครับแต่ขับวิกเตอร์
เอ๊ะวันนี้มันแหลกจริงวะ
แหลกเหรอมันแหลกต้นไม้เปล่า
น่าจะใช่พี่ กระตุกกระตุกนิดนึง
ครับผม
ขนาด3060 Ti เนี่ยทุกคน ตอนแรงนะ
เดี๋ยว ตรงนี้มีสามแยกเดี๋ยวสำรวจเส้นทางก่อนเดี๋ยวเราไปไม่ถูก
นั่น นั่น
เฮ้ย ใจเย็นดีโห มาทางนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บโอ้โหเลี้ยวขวาครับ
บางปามไปประชิดตัวพี่แล้วเนี่ย
เลี้ยวขวาครับ โอ้ ไอ้ปาล์มกลัวไปไม่ทันนะดิ
เตรียมล็อกแขนเตรียมล็อกแขนใส่ลูกกุญแจเรียบร้อยเนี่ย
แหลกมากเลยพี่ไหม
อะไรนะ
แหลกมากเลย
มันแหลกต้นไม้เปล่า แหลกกับอะไรอ่ะ
ต้นไม้เนี่ยบางปาม พวก
มันขึ้นแบบเป็นดีซีอ่ะ
เยอะ
เนี่ยอยู่ๆก็ขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยปาล์มปาล์มปาล์มพุ่งไปไหนเฮ้ย
มาครับผมมาทางนี้นะฮะ
ไอ้ถ้าพี่เห็นในปาล์มเมื่อกี้นะบอกเลยว่าพี่จะลั่นเลย
โอ้ วิ่งงานในป่าก็จะประมาณนี้อะนะ
ไอ้ปาล์มมันกระโดดเนิน
ทางก็อาจจะซับซ้อนนิดหน่อย
ตามหลังมานะ
เนี่ยดันเขา
เอ้ยเรียบร้อยใส่ต้นไม้เรียบร้อยปาล์มอย่าเพิ่งนะอย่าชนนะอย่าชนนะ ปาล์มชนนะ พี่เราผมด้วย ผมแหกโค้งกัน
ผมขับไม่ได้เลยไง
อะไร <laughs> มันเรียกอะไรวะ
ใช่ไหม
ที่มาถึงหน้างานแล้วเนี่ย
แหกต้นไม้ไงพี่
กำลังจะเลี้ยว
ปาล์มต้องใช้มุมมองภายนอกปาล์ม
เข้าบ่อ
เองต้องใช้มุมมองภายนอกเลยถึงจะลื่น แต่มันจะมองยากหน่อย
ไม่เดี๋ยวต้องด้วยโคตรเล็กเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยพอดีเว้ย โห
โมเดลลื่นไหม
ยังเซียน ยังเซียนเหมือนเดิมครับ
ครับผม โอ้ครับผมอยู่วงออก
โอ้อันนี้คือบ่อดินนะฮะ
มันขึ้นว่าขวางใช่ไหม
บ่อดินครับผมบ่อดิน ไปเดี๋ยวเราโหลดก่อนนะครับ ดินอันไหนวะเนี่ยตัวที โอเค
ตัวทีนะพี่อ๋อตัวทีเทอร์เรียเทล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วเว้ยล็อกกี้เว้ย โอ้ เจะปาล์มเกมปาล์มไปไหนอะออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปาล์มอยู่หลังนี่แหละ เมื่อกี้ปาล์มเหินหินนะพี่พี่เห็นนะช็อตเมื่อกี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรา คุมผ้าใบหน่อยนะครับ
ทำได้คอนเทนต์ตลอดเลยปาล์มอะ
เปิดคลิปมาก็สร้างคอนเทนต์เลยไอ้ปาล์มบอก แงบแงบ <laughs> คุมผ้าใบเรียบร้อยนี่ครับ นี่เลย เสียงแล้วเราก็ลั่นเกินอ่ะนะ แล้วมันหล่อเนาะมันก็ต้องทำใจอ่ะ โอเค คุมผ้าใบด้วยนะครับ เอา คนภูเขานี่ป่ะ
ตัวทีใช่ปะ เทล่าเทล่าหนึ่ง เทล่าหนึ่งนะปาล์ม
ตัวทีอ่ะตัวทีอ่ะ
ตัวทีเทล่า
ใช่ใช่ใช่โอ้เดี๋ยวเรา อ๋อโดนดันตูด
ปาล์มอย่าเพิ่งดันปาล์มใส่ดินยังไม่เต็มเลย
<laughs> โดนดันตูดไป
อ่า
ตึก
อ๋อผม
ไอ้ ปาล์ม
นั่น
ปาล์มไหน
จูบตูด
แหละไม่ไหว
ไม่ออกปาล์ม
อย่างเดียว
เลย
ปาล์มไหนไม่ออก
วิ่งขึ้น
<laughs> ไม่ออกได้โอ้
อะไรออกได้ครับออกได้ครับโอ้ออกได้ครับ
บอกเลย
ได้ฮะ ผมมันฝีมืออยู่แล้ว
เสร็จแล้วผม ตีวงออกครับผมตีวงออก
จะไปถอยเอลอ่อนคนแรกไงประเด็น
ตีวงได้โอ้โห
มา
แล้วผม
เดี๋ยวมารอหน้าบ่อครับ จะไปพร้อมกัน
จะได้รู้ทางไว้ด้วยกันนะผม
โห
ดูรถล็อกกี้คันนี้ครับผมโคตรหล่อครับผม
มาดูความหล่อเท่ของวิกเตอร์ครับ สีฟ้าครับวันนี้มากับสีฟ้านะฮะ โอ้ อ๋อล็อกกี้มาแล้วครับผมโอ้ยหล่อจัดว่ะ เลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวโอ้บางคนขยับด้วยครับไม่ธรรมดา
ลงรอดไหมเนี่ยพ้นไหมเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว ผลโอ้โห
ค่อยออกครับผม
เกมไม่เสียนเลย
ไม่พี่ผมถ่ายรูปปกพี่ หล่อเลยเมื่อกี้ <laughs> พี่ขยับหน่อยพี่เดี๋ยวปาล์มออกไม่ได้นะ
โอเคครับ
บัง โอเค
ปามาอย่างนี้
ทางให้ปาล์มเต็มไปยัง
กำลังออกครับ
โอ้
ปาล์ม
เฮ้ย ปีนขึ้นนะพี่ไหม ไม่ไหวไม่ไหวปีนขึ้น
อะไรนะ เอ้า อะไรอะ วิ่งไม่ออกเหรอ ไปดับเครื่องก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสียงรถดังอะ
ปาล์มมาแล้วพี่ปาล์มมาแล้ว มาปาล์มมาแล้วผม
เสียงรถดัง
เลี้ยวซ้ายเลยขวา
เลี้ยวขวาขวาขวา
เลี้ยวซ้ายก็ได้
ก็พี่รออยู่
ได้ไหมครับ พี่เกมผมขอไปก่อนได้ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลย
แต่ปาล์มจะนำปะล่ะ นำป้าพี่ให้นำ ไป โอ้ล็อกกี้ไม่ใช่
มีทางไหมปาล์มมีทางไหม
มี
ฟูโซ เฮ้ยฟูโซเฮ้ย เอาตัวลูกมันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอปาล์ม
ลูกกับ ลูกไม่เหมือนนะเนี่ย
ไม่ใช่ลูกมัน
ฟูโซอะ
อันนี้ไงตัวลูกมันครับตัวลูกมันเนี่ยถูกแล้ว
ฮะ เหรอ เอาเหรอ โอ้ตัวนี้ดันเขาป่ะ
เขาไม่ได้ทำตัว
ไหนล็อกกี้ขึ้นไหนไหวปะเนี่ยโอ้โห
คิวผมคิว ผมใส่เยอะมาด้วย
เฮ้ยความนั้นอะเฮ้ยตรงนี้อันตรายจัด
ไป
อันตรายจัดครับตรงนี้ เงียบโอ้โห
แล้วเราก็ขับอย่างซิ่งไงทุกคน เหมือนพี่หยิบกันนะทุกคนนะตอนนี้ ครับผม กลับทางเดิมแล้วเนี่ยพี่ ทาง
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ยังจำทางไม่ได้เลย
เฮ้ระดับเสียปาล์ม ไม่มีหลง
หลงปะเนี่ยปาล์ม เดี๋ยวซอยนี้ครับผมถูกแล้วตรงนี้แน่
อูแรงจัดไว้ฟูโซ่อะ
ผมมองภายในแหลกมากทุกคนไม่ไหว
อู้ยอุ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 ้ยชี้ตัว
ระวังไปเหยียบแกะเขาตายนะพี่
อู้อย่างแรง อย่างแรงว่ะขับภายใน
เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับผม
เอาเรื่องจัด
รอครับผมเบาได้เบา
เรื่องจัดครับเอาเรื่องจัด มาดิ
เนาะประตูที่เปิด
ไอ้ปั๊ม ว่าแล้ว ว่าแล้ว
ผมบอกแล้ว
ว่าแล้ว
เบาได้เบา ไอเสียไฟได้ลา
ว่าแล้วไอ้ปาล์มว่าแล้วซิ่งจัด ว่าแล้ว
เจ้าบอเสียคอยดีลาย
โอ้ยปาล์มพาพี่ทำอะไรวะเนี่ย
เออ
คว่ำเลย
โอ้ตรงนี้เขาทำถนนด้วยโคตรเท่ โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคครับผมข้ามสะพานถึงหน้างานแล้วนะทุกคนนะ เทตรงไหนเนี่ย
ถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวให้เสียปาล์มเขาถอยก่อนนะฮะ เราต่อคิวครับผม เสียเกมครับต่อคิวครับเสียเกม
เราเทตรงไหนพี่ในบ้านเหรอ
นี่ไงเราต้องถอยเข้าไปอ่ะเกมเห็นไหม
โอ้ผม
เห็นปะ
ลูกอ่อนชิวๆผม บอกเลยว่าแข็ง
โว้ มีโว้ด้วยอ่ะ
บอกเลยว่าแข็งแข็งโป๊กเลยผมบอกเลย
แข่งโป๊กด้วยปาล์มก่อนนี่ด้วยปาล์มก่อน
เออ แหลกแหลกแหลก
ปั๊บปั๊บปั๊บ
หายละ
โคตรแหลกอ่ะ
ทางเอา
มันไม่ได้พี่ไหม
ไป
มันแหลกมากเลย
แล้วเองเป็นคนทำเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ไอคอมมันค้างเลย
เฮ้ยเบาลูกพี่เบาลูกพี่ไม่
ไอ้เหี้ยถอยไม่ใช่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยครับครับครับ
เบาเลยต้นไม้
มันค้างอ่ะ
พอ
เอ๊ะ เอาแล้ว
ได้ไหมเนี่ยฟูโซ่ได้ไหมเนี่ย
บาปกรรม บาปกรรมแล้วทีนี้
รถมันก็เกินมันไหลอ่ะ ไหล
ไหวเปล่าเสียปาล์ม
ไม่ไหวเลยเอามาผิดคันแล้วนี่
เอา
มันถอยมาแล้วมันชอบไหลอ่ะ
ใช่เหรอ
ยังไงก็ได้แล้ว
ไหลไหลคนมา
ได้แล้วส่งเดินหน้านิดหน่อยพอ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 
เฮ้ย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 
อ๋อ
เฮ้ยได้อยู่นี่มาเฮ้ยกำแพงบ้าน
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
<laughs> กำแพงบ้านละจาน
ต้องหักเปลี่ยนทางแล้วนะ
เนี่ยบูลลี่นะล้อเก่งนะ พอถึงตาเรานี่ถอยไม่ได้นี่งามไส้นะ
โอ้ ค้าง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 
พอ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 เองเดินหน้าเยอะไปละ
นี่เด็กรถครับโอ้โห เด็กรถงานดี
เออนั่นแหละคือเลยคือพวงมาลัยเลยเอ้ยเอาเลย ปล่อย หักอีกนิดนึงหักอีกนิดนึง หักข้ออีกนิดนึง
ชนเฮ้ย เฮ้ยพ้น
เกือบเกือบเกือบพ้นพ้นเอาเลย
เออนั่นแหละมาเลยมาเลย
ตรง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 ถอยถอยถอย
มาเลยมาเลยปาล์ม เออนั่นแหละมาเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยเอ้ยเดินหน้าหน่อย
เออ
โยกโยกโยก
ล้อล้อชนแล้วล้อชนแล้วล้อชน
โยกหน่อยครับโยกหน่อย เฮ้ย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 
อ่าไปได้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 
เบาได้เบาลูกพี่
พอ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 ขยับไปนิดเดียวพอ เออนั่นแหละแบบนั้นเลยเออ
พี่ครับเบาได้เบาครับ
ยาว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 หักแล้วมาตั้งลำในนี้หักมาแล้วมาตั้งลำในบ้านได้
เนี่ยจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
หักไปเลยหักไปเลยหักไปเลยหักตูดไปเลย แล้วตั้งลำในบ้านได้เออพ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 อแล้วพอแล้วพอแล้ว เออคืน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 โอ้โห
เอ้ยตรงเลยนะ เอ้ยโยกโยกยกตรงเอ้ยนั่นแหละโอ้โห เฮ้ยปาล์มยกไหม
เดินหน้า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  พอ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 ตรงครับ
เฮ้ยนั่นแหละ
เออ แต่พี่ถ้ามาตรงแล้วพี่ล็อกลูกแล้วเนี่ย ล็อกหมดไม่สนรถใครอ่ะ มันต้องโค้งมาตรงนี้อีกนะเนี่ย
จะไปทางไหนอ่ะ
ผมมุดต้นไม้ได้ไหมเนี่ย
ตรงไหนนี่
ให้ช่วยไหม
เอาตรงไหนก็ได้ปาล์มแถวเนี้ย เรามีรถไถดันอยู่อ่ะ
เออนี่ถูกแล้วสวยสวย
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวไม่หนึ่งครับเอฟเลย
ได้ไหมได้ไหม
โอ้โห บากจัด สงสารเสียปาล์มเลยฮะโอ้โห เออนั่นแหละปาล์ม
พอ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 
นั่นแหละ เบี้ยวแล้ว
ชื่อ
เออรถไม่มีแรงชิบหายแล้ว
แล้วมันเก่าแล้วเอารถเก่ามาวันเนี้ย
เออรถเก่า
นี่เป็นไม่ดีกว่าเดี๋ยวนะ
ฮะ
เขาไม่ลองได้เลยนะเนี่ย
อะไร
เสียเกมเสียเกมจับลากเลย
ช่วยน้องไงโอ้โหเอาเลยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเทเลยเทเลย
ช่วยหน่อย
เดี๋ยวให้รถไถดันได้
เออ เดินหน้าหน่อยครับ ขัดใจสงสัยขัดใจอ่ะ
มันไม่ได้สักทีไง ก็ช่วยเลยอ่ะสงสารน้อง
สงสัยสงสัยขัดใจจัดเมื่อกี้จับดึงเลย โอ้โห แน่นอนจัด
พี่เกมถอยพี่ไม่ถอยก่อนงั้นไหน
ให้พี่ถอยก่อนเหรอ
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเอาตัวแม่เข้ามา
เอาเหรออ๋อสลับกันใช่ไหมโอเคครับได้เลย
เปิดไว้ตัวแม่เข้ามาที่
เดี๋ยวพอพี่ไม่ตีตัวลูกเสร็จเดี๋ยวผมเข้าแทน
โอเคครับได้เลย
แล้วผมก็เข้าต่อ
แม่ผมก่อนนี่
เออจะถอยได้เปล่าวะ
ไม่ก็ โอ้ผมชิวเลย
ถอยได้ปะเนี่ยชิบหายแล้ว
ที่ผิดแล้วที่ไปตรงนั้นอ่ะ
อะไร <laughs> ใจเย็นดิโหคิดผิดอะไร
ถ้าเป็นผมนะผมจะเลี้ยวเข้าตรงบ้านเรานี่แหละแล้วไปตีวงในบ้านอ่ะ มันทำให้ตรงได้เลยถ้าเราเข้ามาทางบ้านเรา
เอาเราสมจริงไงเนี่ยถอยเอวอ่อนนะโชว์สเต็ปให้น้องๆหน่อย
ไม่ในชีวิตจริงเขาก็ทำกันแบบนี้พี่เขาก็หาระยะตีแบบว่าตีวงเลี้ยวได้ง่าย
ไป นี่ไง ได้อยู่ครับ
อ๋อพับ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 เดินหน้าพี่เดินหน้า
ฮ่าใจเย็นครับลูกพี่
นักสู้ครับผมนักสู้สู้มา
พี่ใจร้อนอ่ะ
เอาล็อกล็อกได้ล็อกก่อนพี่ล็อกได้ล็อก
ใจเย็นครับ
ได้ล็อกแล้วมาปลดตอนโค้งตรงนี้พี่
นี่ไม่ต้องครับระดับนี้ไม่มีการล็อกครับนี่ เอฟเชื่อพี่ โห พี่ระดับไหนเกมว่า ระดับไหน
ชนบ้านนะพี่ชนกำแพงนะเออได้อยู่ได้อยู่
ไม่ชนแน่เกม ดูถูกพี่
อ๋อชนต้นไม้ชนต้นไม้ได้แค่จะชนต้นไม้
ไม่ชนโดนต้นไม้อยู่ตรงนู้น หลอกพี่ โคตรเด็กรถหลอกครับทุกคนโอ้โหคนโบกหลอก
ได้พี่ได้ได้ได้พื้นที่เหลือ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 
ตายแล้ว ล่วงล่วงล่วง
อ่าสวยพี่ อ่า
เป็นไง พอ
เนี่ยขับเรียนไปเรียนมาผมก็จะจริงๆพี่ตรงมาก็ได้เนี่ย
ได้ครับผม จากประสบการณ์นะฮะ
อ๋อ
โอ้โหมันแน่นอนจริง
ร้อนนะทุกคนนะไม่มีแต่พัดลมไม่ต้องคิดมากครับผม วันนี้ร้อนมาก
ๆเป็นไง
ตรงครับผมตรงเลยตรงเลย
โหระดับนี้
เดี๋ยวไปตั้งรถผมรอ
โอ้ คนมันเซียนเนาะมันก็ธรรมดาแหละ เนี่ยพอยังปาล์ม
นั่นแหละ
โอ้โหระดับเซียนโห ระดับเซียนครับ นี่
รอถอยอยู่พี่ผมรอถอยอยู่ล็อกกี้ผมรอถอยอยู่
แต่ผมขึ้นก่อนได้ไหมพี่เกม
ไม่เดี๋ยวพี่เข้าก่อนเลยเดี๋ยวพี่เข้าก่อนก็ได้
ไม่ผมเข้าต้นไม่ได้เลย
อย่างน้อยก็ เดี๋ยวพี่ไม้เขาดิทุกคน
อย่าเถียงกัน
หมดลูกอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs> อย่าเถียงกัน
คือเขาขี้เกียจครับผม
อย่าเถียงกันครับนี่ โอ้โห บอกแล้วอย่าเถียงกันเป็นไงเป็นเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยบอกแล้วอย่าเถียงกันเป็นไงเงียบกิ๊บ เจอสเต็ปนี้เข้าไปอ่ะ คนหน้างานแคบจริงครับ ใครมาจ่อวะล่ะไอ้ปาล์มโอ้โหแล้วมันจ่อ
แล้ว บอกแล้วฟาร์มไปแล้ว
ว่าอยู่เสียงรถมาจากไหน น่ะ เห็นไหมติดแล้ว
ออกมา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 ก่อน
เฮ้ยรีบจริงไอ้ปาล์มนี่ แอนนี่โอ้โห คือแบบ คือใครสนใจจะเรียนวิชาถอยอ่อนก็มาติดต่อได้นะครับ
อ๋อแล้วผม เราก็ทำได้ครับนะ
ดับเครื่องหน่อยเว้ยเสียงรถเรามันก็ลั่นกว่าเพื่อนซะด้วยนะ เย้ล็อกลูกว่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอวอ่อนพี่โอ้โห
เอวอ่อนอะไรเดี๋ยวดูแข่งโป๊กครับทุกคนดู เนี่ยดูดิ
ไม่ก็เอวตรงเอวตรงตัวแม่มันอ่อนไงพี่แต่ตัวลูกไม่อ่อนตามไง
อะไรมันไม่เกี่ยวมันไม่มีอะไรอ่อนเลยโหล็อกลูกแข่งโป๊ก
ปาล์ม รถออกมานะ
โหเกิน
ผมบอกเลยถ้าผมได้ทำเอวอ่อนจริงๆนะพี่ยิบยาวแน่นอน
<laughs> โหดูดิ
เดี๋ยวผมตั้งลำผมเทคุกซี่ปั๊ม
โน พี่เกมมันชวน
ผมถอยก่อนคลิปจะยาวเกินละทุกคน ถอย
มาเลยครับมาเลยครับ พี่มาเลยครับโอ้โห พอครับพอโอ้โห พอดับเลยครับนั่นแหละฮะ
สายด้านนะผมสายด้าน
โอ้ฝั่งนี้ไม่มีใครมาเทเลยอะ
ผมไปเทพี่เดี๋ยวผมไปเทเพราะแม่ผมใส่มาเยอะอยู่
เอาแล้วไถติด
เสร็จแล้วทุกคน
โอ้
เสร็จแล้ว
รถไถแรงจัดเอ๊ะใช้สเต็ปเรานี่หว่า ดูดิครับเขาใช้สเต็ปเรา แล้วเขาก็มาว่าเรา
เอาคือคลิปมันจะยาวเนาะพี่ ครับผม
<laughs> มาฐานครับมาฐาน
คลิปผมลงไหมเนี่ยพี่
ลงเดินหน้าไปหน้าเกม โอเคครับนั่นแหละ
กดมา
โอ้รถไถด้านใหญ่เลย รถไถด้านใหญ่เลยครับ โอ้
เดี๋ยวเราเอาตัวลูกเราออกไปดีกว่าทุกคนนะ
โอ้หัวทิ่มหัวทิ่ม
หน้างานแคบๆนะทุกคนนะ
ใช่มันแคบมากเลยอ่ะมันติดต้นไม้นี่แหละ เขามาปลูกต้นไม้ไว้ก่อนไง
เราถ่ายรูปทำปกครับผม
เนี่ย โหเท่จัด
วนออกทางนี้ดีกว่าทุกคนนะ
ไอ้ปาล์มเอาตัวลูกไปทิ้งไว้ไหนวะอ๋อนู่นไง
ข้างนอก
ปลดทิ้ง <laughs> ปลดทิ้งไว้ข้างทางเลย แล้วเราอย่างรอ
จอดร่มไม้ผมจอดร่มไม้กินข้าวดีกว่าทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ถ่ายปกครับผมถ่ายปกครับผมตอนนี้ก็ ค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะเวลา
<laughs>
เราปิดคลิปก่อนดีกว่าพี่
อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนละกันนะฮะก็ภารกิจของเรานะครับก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับนี่เสียปาล์มเขาก็กำลังดันนะฮะ ใครที่ชอบครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยละกันนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้